ษาไปในปีนี้นะครับ ถือว่าเป็นนักศึกษาที่จบไปในยุคของความเปลี่ยนแปลงนะครับ เปรียบเสมือนน้ำบ่าที่ไหลหลากมาเป็นจำนวนมาก นักศึกษาเองจะต้องเตรียมความแข็งแกร่งนะครับ ทางด้านทั้ง ร่างกายจิตใจและสติปัญญา และความรู้ทางด้านวิชาการ ซึ่งในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ยได้อบรมนักศึกษามาสำหรับเตรียมการในเรื่องนี้พอสมควรแล้ว ทั้งเรื่องของสติปัญญา แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิต ทักษะการใช้ชีวิตต่างๆ รวมทั้งเรื่องของวิชาการที่แข็งแกร่งนะครับ ซึ่ง ในการจบการศึกษาไปนักศึกษาก็คงจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับเรื่องเหล่านี้พอสมควร ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะมีหลายคนนะครับที่กล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องเรียนในระดับมหาวิทยาลัยก็ได้ ก็สามารถจะประสบความสำเร็จได้แล้วนะครับ แต่อันนั้นอาจจะเป็นความจริงกับคนหนึ่งคนในล้านคนเท่านั้น แต่ในความจริงจำนวนมากนักศึกษาเองที่ได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกที่จบการศึกษาไปเนี่ยถือว่าเป็นบุคลากรที่สามารถประสบความสำเร็จได้เป็นจำนวนมาก แตกต่างจากบุคคลที่ไม่ได้รับโอกาสในการศึกษา ซึ่งเขาจะขาดเรื่องของทักษะความรู้ต่างๆนะครับ ซึ่ง สถานประกอบการส่วนใหญ่นะครับ ก็จะพิจารณาในส่วนนี้พอสมควร จึงเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งที่นักศึกษาได้มีโอกาสนะครับ ได้มาศึกษาเล่าเรียนและก็มีโอกาสที่จะเติบโตไปในอาชีพการงานนะครับ และประสบความสำเร็จต่อไปได้นะครับ บางครั้งก็มีคนกล่าวว่าการมีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในมหาวิทยาลัยหรือในคณะเองก็ไม่ได้สั่งสอนหรือว่าอบรมเฉพาะเรื่องความรู้ให้กับนักศึกษาเท่านั้น แต่เรายังอบรมนะครับในเรื่องของทักษะการใช้ชีวิต ซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะได้มีโอกาสนะครับในการทำงานในสาขา มีปฏิสัมพันธ์และมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนในสาขาต่างๆ และก็ต่างคณะด้วย มีหลายคนนะครับที่เติบโตในสาขาที่ตัวเองเรียนมา แล้วก็ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้ แต่นักศึกษานะครับที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ได้มีโอกาสทั้งเรื่องของการอบรมบ่มนิสัยด้านวิชาการ แล้วก็ด้านของเรื่องของการใช้ชีวิต ก็คิดว่านักศึกษาทุกคนน่าจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็นำความรู้ที่มีและก็ทักษะชีวิตที่มีเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเองนะครับก็ยังมีส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนานักศึกษาในเรื่องของการเคารพกฎระเบียบนะครับ แล้วก็ข้อปฏิบัติต่างๆ รวมทั้งประเพณีที่สำคัญต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยได้กำหนดไว้นะครับ รวมทั้งเรื่องของการเคารพผู้อาวุโสนะครับ สนิทสนมกับเพื่อนทุกคณะที่เกี่ยวข้องนะครับ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจให้แก่กันนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ปลูกฝังเนี่ยมหาวิทยาลัยเองก็ตั้งใจจะปลูกฝังแล้วก็สอดแทรกสิ่งเหล่านี้ไปพร้อมกับการเรียนรู้ทางด้านวิชาการ ทุกกิจกรรมที่นักศึกษาได้ปฏิบัติมานะครับ นั่นเองครับจะทำให้นักศึกษาเนี่ยเป็นบัณฑิตของมหาวิทยาลัยนะครับ เทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับ มีความแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่น นั่นก็คือนักศึกษาจะกลายเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่เป็นคนดีมีความรู้รักสู้งาน ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์อยากจะฝากพวกเราก็คือเรื่องของความรักและศรัทธาในคณะและมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ควรจะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดระยะเวลาที่เราศึกษาอยู่ในที่นี้และไปประกอบอาชีพต่อไปนะครับ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้มีความตระหนักรู้ว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ได้ให้อะไรกับเราบ้าง แล้วก็คาดว่านักศึกษาก็จะนำสิ่งเหล่านี้นะครับ ไปพัฒนาตนเอง แล้วก็กลับมาดูแลพัฒนาคณะและมหาวิทยาลัยต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วบัณฑิตที่จบไปนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกัน นักศึกษาจบไปก็จะไปสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยและคณะ พวกเราเองก็จะกลายเป็นบัณฑิตนะครับ ที่จะสามารถพัฒนาให้กับมหาวิทยาลัยและคณะเนี่ยได้เจริญรุ่งเรืองต่อไป สุดท้ายนี้นะครับ ปัจฉิมนิเทศนะครับ ก็คือการพูดจาครั้งสุดท้าย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าพวกเราจะไม่ได้มีโอกาสได้พูดจากันอีกนะครับ คิดว่านักศึกษาและ บัณฑิตที่จะจบการศึกษาไป คงจะมีโอกาสได้กลับมานะครับ แล้วมาดูแลคณะและมหาวิทยาลัย สร้างโอกาสเพิ่มเติมให้กับรุ่นน้อง